เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนยำ ตายขอให้ตายหน้าพุ่น เขาจังย่องว่าหาญ เขาจังย่องว่าหาญ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนฮักควายทุกท่านค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องโบแฟมิลี่คือเก่าคือเดิมค่ะมื้อนี้พามาเปิดราคาควาย ควายงามแบบบ้านๆแต่ไม่ธรรมดานะคะ อยู่พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ ก่อนสิไป รับชมนะคะ สอบถามทักทายพบพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นกะ อย่าลืมค่ะ คือเก่าคือเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุการทำต่อๆไปค่ะ ไปพบพ้อกับเพิ่นเลยเนาะค่ะเจ้าของควายเพิ่นค่ะ สวัสดีจ้า แนะนำตัวจังหน่อยนะคะ
ครับจิววิทยาครับ
จิ๋ววิทยานะคะ
ครับผม ไปยังไงว่าเบิ่งควายบ่
เป็น <laughs> ก็มาหาเลาะไปซะแล้วค่ะมาหาเลาะพอดีพอน้องเพิ่น ก็เลยว่าเปิดราคานะคะ มาถามมึงเนาะ
สอบถามได้ครับ สนใจสอบถามได้
พิกัดกะ อยู่บ้านโนนข่าตำบลโพสี
แมน
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นะครับ
มีราคา น่าฟังมาให้พี่น้องนะคะ ก็เปิดราคา3 โตเลยเนาะค่ะเนาะ
สามตัวเลยครับ
จังไปซักไซได้เรียงเบิ่งได้ละเอียดที่ละโตนี่เบิ่งแม่เพิ่นก่อนค่ะ
ยกโคมเลยครับ ตัวแม่เบิดครับ ลูกๆนี่เป็นสายเลือดอุทัยครับ เป็นล้านเบิ่ม ลูกสองตัวเป็นล้านเบิ่มพันล้าน
จ้ะ
เป็นสายเลือดอุทัย
เป็นลูกของ
ของไอ้เพชรนาคึมครับ
เอาใบมาเบิ่งก่อนมา <laughs>
หวยใบก็มีอยู่เนี้ย <laughs> ของแถเนาะ <laughs> นะครับ
ของแท้บ้านโนนข่า
ประวัติชัดเจนนะครับ
ค่ะ
สองตัวนะครับ
ค่ะส่วนใบของลูกเพื่อนใบเกิด
แม่นใบของลูกครับ สองตัวเลยของเพชรนาคึม
เบิ่งให้แน่หุ่น เพชรนาคึม
นี่ครับเพชรนาคึม
เพชรนาคึมของอันนี้ด้านฟาร์ม
นี่รันฟาร์มครับ
ของพ่อทองบางค่ะ
ต้องว่าต้องบางครับ สายพันธุ์ชัดเจนครับผสมจริงผสมสด
แม่สายอุทัยพ่อ
แม่น
เบิ่มพันล้านเนาะอันเจ้าเพชรนั่นพ่อพันธุ์ที่โตเฮาสิเปิดราคามื้อนี้
ครับผม แม่นครับ
แม่สาว น้อยๆงามๆจังไปเบิ่งค่ะเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
ตัวแม่ก่อนแม่ใจลูกดี
อ่ะ ค่ะ
แน่นอนใจลูกมีแต่ตัวแม่
จ้ะ
ให้ลูกมีแต่ตัวแม่เบิด
เปิดราคาไว้หลายปานใดก็บอกให้พี่น้องเฮาฮู้ก่อนเลยค่ะ
เปิดเข้าไปกันได้นะครับขั้นบาง18นะครับ180,000ครับ
180,000เนาะ
แม่น3ตัว180,000ครับ
ต่อรองได้อยู่บ่
ทดลองอะไรนิดหน่อยครับ
แม่เบิดเนาะนี่ 180,000เนาะ
แม่เบิดแม่เบิดเลยครับ
โอ้
ขั้นผู้สาวมาถามสื่อรถพิเศษอยู่ดอก
รัก งุ้ย ผู้บ่าวขายอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยให้ผู้สาวให้ไผมีลูกสาวงามมาเด้อค่ะบาดนี้
ว่าเขาบอกเอาดอกผู้ว่าเลี้ยงกล้วย
<laughs> ตัวนี้สูงหลายปานใดค่ะ
ร้อยประมาณ134ครับ
เพิ่นซื้อว่าจังไดค่ะนี่มีซื้อบ่
ดาวเรื่องครับ
แม่ดาวเรืองอายุลูกสองนี่บ่หรือเท่าใด
แม่ดาวเรื่อง ลูกสองครับ ลูกสองใจลูกตัวแม่เบิดครับ ให้ลูกดีครับ
สูง
สูง134ครับ
134ค่ะ เบิ่งไว้ก็ห้างส่งถ่าย
แม่นเบิ่งเลยครับ
เบิ่งนมค่ะนมสีเต่างาม
เป็นข้วยอ่างข้วยหนาเงา
สถานะพร้อมผสมบ่
แม่นครับ ตอนนี้กำลังขึ้นดิ ตอนนี้กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
ครับ
ไปผสมไปอันนั้นเลย
แม่นกำลังขึ้นกำลังผสมนะครับลูกก็จะใกล้ผสมแล้วครับตัวนี้ แม่สาวใกล้ผสมแล้ว
ลูกเพชรนาคึมนะคะเนี่ย
ลูกเพชรนาคึมของแท้ครับ
ผูเพิ่นไว้ได้บ่แม่เพิ่น
ถูไปก้อน
เฮาไปเบิ่งลูกเพิ่นต่อ
ถูไปก้อน
ผูไปนำหมู่นี้เด้อ นี่ค่ะลูกเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่เอาตัวเอื้อยเพิ่นก่อนค่ะ ลูกเพชรนาคึมตัวนี้ อายุหลายปานใดค่ะ
ปี7 เดือน ปี7 เดือน
ปี7 เดือน จังมาเบิ่งเอาอันใบอีกเนาะ
ครับมาเบิ่งเลยครับ
ใบมีให้เลย
ใบมีไห้ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
ตัวจริงงามรับรองงามแน่นอนตัวจริง
ค่ะ ปี7 เดือนหรือ11 เดือนเนี่ยนี่ เอื้อยเบิ่งอยู่หั่น
11 เดือนบ่ไม่ค่อยเบิ่งผิดมาจ้ะ <laughs> มาเบิ่งได้มีใบประวัติอยู่
ค่ะปี11 เดือนเอื้อยนับนะ
บางที่ก็โล
พร้อมผสมตีนี่แม่สาวนี่หน่อยพี่น้อง
แม่น ไก่จะผสม
ผู้ต้องคนเขาก็สมแต่ปี8 เดือนมันเด้ห่วย
แม่น
หัวก็เริ่มออกกันเขาเพิ่น แต่ความสูงนี่ หลายปานใดค่ะสูงเติบได้ค่ะพี่น้อง
สูงเติบนะครับเกือบซ้ำแม่เพิ่นละ ขนาดขั้วยังหน่อยตัวนั้นก็สูงครับ
จ้ะ มึงตัดหลัง
ตัวนั้นก็สูงครับ
มึงตัดหลังพี่น้อง
ใจลูกไปเบิดสองเลย
หูบ่
หูอยู่หู
เบิ่งกกหางส่วงถ่ายขาแข็ง หางดีอยู่เนาะ
ครับหางดีครับ
หางบ่ดอกบ่ด่างตัว
บ่ครับหางไงหางดำครับ
มึงถ่ายเพิ่นค่ะพี่น้อง
ถ่ายออกไว้ทั้งพออยู่ถ่ายเชิด
ถ่ายหมุนเท้ามะนาวตัด
ถ่ายบานครับ
เท้ามะนาว <laughs> ลิ้นพันกันพี่น้องถ่ายมะนาวตัดค่ะพี่น้อง
ได้ลูกดีอยู่
ค่ะ
ถือว่าพอใช้ได้นะ
ค่ะ
ได้ลูกดีถือว่าพอใช้ได้ระดับหนึ่ง ดีเลย
125บวกละ
ดีเลยแหละ
หนูว่า125บวกแล้วล่ะ เนาะ แม่เพิ่น134เว้ย ลูกก็สิแปะ130ล่ะประมาณ
ถ่ายเชือกดีคือพอ
คันบ่ว่า130เนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่ะ ยกเบิด3ตัวค่ะพี่น้องต่อรองได้
รอลอง
มาเบิ่งเอา โทรศัพท์ที่ต่อสอบถามได้เบอร์เท่าไหร่ค่ะ
เบอร์ 087
087
779
779
8026
8026
ครับผม
น้องจิ๋ว โสด
เดี๋ยวข้าวนี่
<laughs>
ขอผมงามเด้อมาซื้อให้ขี่รถหลาย
โสดข้าวหนึ่งแนวได้เนาะบัด
จะดีถ่าย
คือว่าโสดสั่น
จะดีไปหมดเลยครับถ่ายเคย หนา
ค่ะ
หนาครับ
นี่
ลักษณะหมูเห่งบ่มีตำหนิเลยครับ มาเสือมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ
ค่ะ
บ่มีตำหนิเลยครับออกลักษณะไปทั้งเพชรนาคึมเลยครับตัวนี้
ค่ะ เบิ่งหน้าตาเบิ่ง หน้าตามาเบิ่งลูกหูบ่
ตาก็สวยเลยแหละครับ เขาไปหัวไปครับ
นี่ ค่ะ
หน้าไป
อายุหลายปานใดค่ะตัวนี้
5 เดือนเท่านั้นครับ
5 เดือนเนาะ
แม่นค่อยเพิ่ง5 เดือนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าแม่เพิ่น ยังบ่ทันได้ผสมเนาะบ่ได้
ผสมครับเดือนหน้านี่ก็ สมเลยแล้วครับมันสิขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้าพูดใจเย็นถ้าพูดใจร้อนก็สมเดือนนี้ก็ได้
ค่ะ เบิ่งถ่ายพี่น้อง สูงประมาณ120หรอบ่เหรอ
ประมาณเกือบ120ละ
อายุ5 เดือนพี่น้อง ขาแข็งผุนลาบลายเพิ่นดีอยู่ค่ะส่ง
ไปเบิดไปทั้งพ่อหลายตัวนี้
พี่น้อง บ่มีดอกมีด่างดอกทุกถอนถ้วยเพิ่น
บ่ มีตำหนิ
ค่ะ
เขาไปหนาไปหัวออกเลย
จ้ะ
งาม
พี่น้อง ไปหาแม่เพิ่นได้อยู่บ่
หนา
จักหน่อยเฮาจังไปเนาะหาแม่เนาะถ่ายหน้าปก พี่น้อง ลูกเจ้าเพชรนาคึมคือกันเด้อค่ะนี่มีใบให้
เพชรนะคือ ของแท้100%ครับ ตรวจDNAก็ได้
น้องจิ๋วนะคะติดต่อได้ขอเบอร์อีกครั้งค่ะ
087-779-8026 ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวสิทิมไว้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องจังจดเอาค่ะ
ครับผมครับผม โอเคครับ
นะคะ มาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้อีกแล้วสิว่าบ่บอก จิ๋ว ให้พี่น้องเขาเบิ่ง อันตัวนี้มันสิ
ใหญ่ไหมหรอ
เอื้อยเพิ่นนี่สินาเซลจักหน่อย
นิดน้อยหนึ่งครับ
มัน
บัดยามลงอ่ะพิธา
ออกพิธาเพิ่นว่า
แม่นบ่ตัวกันดอกว่าตรงๆนี่แหละครับ
ให้เบิ่งนี่ค่ะมันเป็นจังซี่ แต่ว่าหันเลือดเจ้าเพชรนะคึมล่ะค่ะ
เลือดลอยครับเลือดจะได้ขึ้นลอยเลยครับ นิดเดียวครับน้อยเดียวครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปน้อยเดียว
เพิ่นออก ตีลังกาลงมาสั่น
ตีลังกา บ่ตัวกัน
<laughs> เบิ่งเอิกค่ะเอิกแต่ว่าสำหรับผู้ใดจะ เอาไปอันเอาลูกเอาเต่านี่ขาแข็งตนโตความสูงเพิ่นได้ค่ะเบิดเลย
หลังความยาวความหนาได้เบิด
ค่ะ แต่ว่ายกไปน้ำกันเลยเนาะ
ยกเบิดครับ
180,000ต่อรองได้
ครับผม
เมืองถ่ายนี่แหละค่ะถ่ายแบบมะนาวตัดเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละ สาย
หางใหญ่หางใหญ่
ร้านเบิ่มพันล้าน ลูกเจ้าเพชรหน้าคึม หางยาวเลือกเป็นผัวดี นี่คือเลี้ยงแบบกินแต่หญ้าเนาะน้องเนาะ
กินหญ้าธรรมชาติละข้วย ท่านคุณหัวอาหารนี่แห่งสิคักกว่านี้
หัวอาหารกันนานๆบ่น้องบ่ค่อยได้กินเนาะ
บ่ครับบ่ค่อยได้กินที่ครับ
มันบ่ค่อย มันอยากน้ำตัวเดียวน่ะ
น้ำตัวเดียวตัวเงินนี่ล่ะ
<laughs>
ธรรมดาเนาะผู้ว่าเลี้ยงควาย
แต่ว่าก็กินเป็นเนาะอ้าว
กินเปลี่ยนเบิดครับหัดให้กินอยู่
พี่น้องเฮาเพิ่นก็นึงคนเพิ่นสิมัก แบบว่าให้กินหัวอาหารเป็นแนงสินะ
ถ้าผู้เพิ่นมักให้กินหัวอาหารแน่ก็
ก็ไปคุ้นเลย
ไปคุ้นเอานี่ขึ้นกว่านี้ครับ
ค่ะ
สิออกกว่านี้นะ
ช่วงนี้เพิ่นก็เอามาไว้บ้านค่ะก็ได้แต่ขี้พี่กว่านี้
ครับ ธรรมดานะยามนี้เนาะ
น้ำเลี้ยงดีๆนี่สายคุ้นเฮาไปเลยค่ะ พอค่ะป้าอาเซียฝากไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง
ถือหัวอาหารซุมื้อนี่ โอ้ยสิใหญ่กว่าแม่พุ่นแหล้ว
ลูกเจ้าเพชรนี่เห็นหลายตัวแถวงามอยู่ค่ะ
เพชรใจลูกดีครับ
ค่ะ
ยอมรับเพชรใจลูกดี
นี่แม่เพิ่นมันบ่ค่อยสูงแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นแม่บอกได้คัน
แม่
130ขึ้น134ปานนี้เนาะ
ถือว่าใจลูกดีเลยใจลูกเป็นตัวแม่เบิดเลย แล้วก็ติดง่ายผสมง่ายครับ
ค่ะ
ผสมง่ายติดง่ายผสมเทื่อเดียวติดเลย
พ่อห้ามปากห้ามคอเนาะน้องเขามีหยังฝากเพิ่นอีกบ่
เป็นกล้วย ไม่มีหยังหรอกครับก็ใครสนใจก็มาเบิ่งได้ครับ
กับ บ้านอยู่
บ้านโนนข่าครับตำบลโพธิ์ศรี
ข้างวัดเนาะ
ครับบ้านอยู่ข้างวัดครับ
นี่ค่ะวัด อยู่ข้างวัดทางตะเวนออก ค่ะพี่น้อง
บ่ผิดหวังหรอกครับสามตัวนี้
เขามาในบ้านเลย ฝากไว้นำค่ะ กล้วยน้องจิ๋ว ขอกล้วยน้องจิ๋ววิทยาค่ะพี่น้อง นี่ละเบิ่งแม่เพิ่นหางเพิ่นก็ยาว
ปล่อยมีแม่อ่างไงเนี่ย
อ่างใหญ่หางลึก
แม่ อ่างไง
ค่ะพี่น้อง
มักแต่มันใจลูกดีนะ
ให้ลูกงามเนาะ
แม่ให้ลูกงามให้ลูกตัวแม่นะ บ่เห็นมันให้ลูกตัวผู้
เขาขั้นสอนอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะควายแบบบ้านๆแต่ไม่ธรรมดานะคะพี่น้องฝากพี่น้องปองปลายไปนำอีพออีเมียลูกปลาเอาอา สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมค่ะเขามารับชม ขอบคุณน้องจิ๋วค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะลาพี่น้องปองปลายไปค่ะสำบายดีสวัสดีค่ะ